ฮัลโหลก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ใน Roblox นะครับ Rotube Life นั่นเองนะครับ แต่ก่อนมันจะชื่อว่า YouTube Life นั่นเองนะครับ ก็เป็นเกมที่จำลองการเล่นแบบเป็นยูทูบเบอร์นั่นเองนะครับ ก็มาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงกันฮะ ไปเลยกดเล่นเลย โอเค อันดับแรกที่เข้ามาเขาก็จะให้รางวัลเรานะฮะ วันที่ 1 แล้วก็เคลมไปเลย ได้ 250 sub เลยเหรอ ยังไม่ทำอะไรเลยนะ ฮัลโหล ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะอะไรเนี่ย สวัสดี คุณต้องการทำตามกวดวิชาอย่างรวดเร็วหรือไม่ โอเค แน่นอน นี่คืออพาร์ตเมนต์ของคุณ ที่นี่คุณจะอัปโหลดวิดีโอของคุณ และกลายเป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียง โอเค เมื่อคุณร่ำรวย คุณสามารถซื้ออพาร์ตเมนต์ที่ใหญ่กว่านี้ได้ที่นี่ โอเค เปิดหีบเหล่านี้เพื่อรับการอัปเกรดที่มีประสิทธิภาพ และทำให้วิดีโอของคุณดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ที่นี่คุณสามารถซื้อ component ใหม่สำหรับเกมของคุณได้นะ ทุกครั้งที่คุณปรับปรุงส่วนของการตั้งค่า คุณภาพของวิดีโอจะปรับปรุง และคุณจะได้รับเงินและสมาชิกมากขึ้นต่อวิดีโอ โอเค ให้ไปที่ร้านเกมและซื้อไมโครโฟนโนโวนะฮะ ให้ไปซื้อไอหูฟังโนโวนะฮะ <laughs> โนโวนะฮะ คุ้นๆนะเราเนี่ย โอเค ก็คืออันดับแรกต้องไปซื้อ เอาไม่ใช่หูฟังหรอไมโครโฟน โอเค ไม่ใช่หูฟังนะ มันคือไมโครโฟนนะฮะทุกคน 500 เลยเหรอ ลงทุนจัดนะฮะ ซื้อ 500 เลยทีเดียว โอเค ซื้อมาเลยนะครับ ตอนนี้เราได้ไมโครโฟนมาแล้ว ตอนนี้ออกจากร้านเกมนะครับ เขาบอกให้เราออกจากร้านก็ออกไปนะฮะ ทำได้ดีมาก ตอนนี้ไปที่ห้องของคุณแล้ว ก็คือน่าจะบอกให้เราไปที่ห้องนะฮะ แต่การแปลภาษามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ โอเค ก็เลยอ่านเพี้ยนๆนะ กดค้อนอะไรเนี่ย สร้างด้านซ้ายเพื่อเริ่มสร้างและวางเตียง โอเค วางเตียงเหรอ ก็คือผมต้องกดค้อนตรงนี้ใช่ปะ แล้วก็ทำการหาเตียง โอเค หลังจากได้เตียงก็ราคา 50 <laughs> ราคา 50 โอเค คงจะซื้อแพงกว่านี้ไม่ได้นะ เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ทำได้ดี ตอนนี้ออกจากโหมดสร้างนะฮะ ได้เลย ออกไปเลยนะครับ ก่อนที่จะบันทึกวิดีโอ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าอารมณ์ พลังงานและความหิวของคุณอยู่ที่ 100 โอเคครับ เพื่อเพิ่มระดับพลังงานของคุณให้นอนใต้เตียง เอ้ย ให้นอนในเตียง ไม่ใช่นอนใต้เตียงนะ ฮัลโหล <laughs> โอเค นอนนะฮะ อ๋อ หลอดพลังงานมันก็จะเพิ่มแบบนี้นี่เองนะฮะ โอเค เข้าใจได้นะฮะ ก็ต้องมีการพักผ่อนเนาะทำวิดีโอ เหนื่อยๆนะฮะ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย เพื่อเพิ่มอารมณ์ของคุณเล่นบนเครื่องเกม arcade นะฮะ โอเค เล่นบน arcade เลยนะครับ ไหนดูหน่อยซิ โอเค มันเพิ่มความสนุกนะครับ ก็คืออารมณ์ หลอดนี้นะฮะจะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะ เพิ่มความหิวของคุณซื้ออาหารจากตู้แช่แข็งนะฮะ ก็คือตู้เย็นนะ ตอนนี้เราสามารถซื้ออะไรได้ ซื้อน้ำความหิวบวก 5% เหรอ กินน้ำมันบวกได้ด้วยเหรอ น้ำไม่ใช่ดับกระหายเฉยเหรอ <laughs> กินแทนข้าวได้ด้วยนะ โอเค แท่งสูงขึ้นวิดีโอของคุณดีขึ้น ดังนั้นให้แน่ใจว่า ให้มันเต็ม อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ ทำได้ดีมาก มาเริ่มบันทึกวิดีโอกันเถอะ โอเค นั่งบนเก้าอี้เพื่อเข้าสู่คอมพิวเตอร์ ได้เลย กด E เข้าไปนะ แล้วเขาจะให้ทำอะไร เลือกเกมที่จะบันทึกวิดีโอของคุณ ก็เลือกได้เกมเดียวนะฮะ Do you want to live stream or record นะครับ ก็คือ คุณต้องการที่จะ live stream หรือว่าคุณต้องการที่จะบันทึกนั่นเองครับ ผมจะบันทึกแล้วกันนะฮะ โอเค ก็จะมีปุ่มให้กดเราแบบโอสุเลยทีเดียว <laughs> เรียบร้อยนะฮะ กดปุ่มที่ปรากฏบนหน้าจอ โอเคนะครับ กดคัดเมื่อเส้นสีแดงอยู่ตรงกลาง โอเค ก็คือจะให้เราเล่นตรง เขาเรียกว่าอะไร กดให้มันอยู่ตรงกลางได้มากที่สุดนั่นเองนะ ผมว่านะ เดี๋ยวผมรอนะ ให้มันเยื้องไปทางซ้ายก่อนนะฮะ โอเค ใกล้เคียงนะครับ 92% นั่นเองนะครับ เยิบเยิบเยิบ กดทันไหมเอ่ย นี่ไง อ้าว ไม่ทัน 80 เฉยเลย <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่นะฮะ ครั้งสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับ กดทันไหม ไม่ทันนะ ไม่ได้ตรงกลางเลยนะครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็คือวิดีโอเสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะ เกม The Moon Rider 2 นะครับ การบันทึก 100% และการแก้ไข 88% คะแนนยอดเยี่ยม ตอนนี้กดปุ่มเพื่ออัปโหลดวิดีโอของคุณนะครับ อัปโหลดและเผยแพร่เลยนะครับ วิดีโอจะใช้เวลาในการอัปโหลดเพียงไม่กี่วินาที โอเค นานอยู่นะ <laughs> ยินดีด้วยอะไรเนี่ย คุณอะไรได้รับ 100,000K เลยอ่ะ มีคนได้รับ100,000 ซับแล้ว สมบูรณ์แบบยังคงทำงานได้ดีนะฮะ โอ้ย เดี๋ยวนะ คนติดตามขึ้นไวมากนะฮะ ดูดิ 800 เลยเหรอ โอ้โห คลิปเดียวโหดมากเลย ทำได้ยังไง ทำได้ยังไงก่อน <laughs> สมบูรณ์แบบยังคงทำงานได้ดีนะครับ ต่อไป ตอนนี้ออกจากอพาร์ตเมนต์ของคุณนะ ไหนดูหน่อย เขาจะให้เราไปทำอะไรต่อนะฮะ ออกจากอพาร์ตเมนต์ไปเลย อันนี้คืออะไร Thanks for making it out this far here 150 เกมนะฮะ reward นะเขาจะให้เรา 150 เกมนะฮะ ก็คือนี่ไงเขาน่าจะให้เราแล้ว 150 เพชรนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ทำอะไรต่อ ก็คือให้เราเอาเกมนะฮะไปเปิดกล่องสมบัติตรงนี้นะฮะ 150 นั่นเอง เราจะสามารถซื้ออะไรได้บ้างเอ่ย เลือกได้ปะอ๋อ มันเลือกไม่ได้ มันจะต้องเป็นการสุ่มนั่นเอง ก็คือกดไปเลยนะครับ 150 มาดูกันว่าเราจะได้อะไร เฮ้ย Wi-Fi router 6 เลยเหรอ เฮ้ย ของแรเลยเหรอ มหากาพย์ 2% What ผมได้มาได้ไงก่อน 2% เลยนะเพื่อน <laughs> ออก 2% เฉยเลยนะฮะ เยี่ยมคุณสามารถวางมันลงโดยคลิกที่กระเป๋าเป้ในโหมดการสร้างและอัพวิดีโอไออัปเกรดนะครับ ต่อไป คุณรู้ทุกอย่างที่ต้องรู้ ขอให้คุณโชคดีในการเป็นยูทูบเบอร์นะฮะ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทั้งใบในโลกทั้งใบนะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับการเสร็จสิ้นการกวดวิชา โอเค เขาสอนเราแค่นี้นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของเราแล้วนะฮะ ที่จะต้องไปทำการเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวนั่นเอง ตอนนี้ผมมี 1,000 sub แล้วนั่นเองนะฮะ โอเค มีคนเข้าบ้านผมไปด้วย ทำไมมีคนแอบเข้าบ้านผมได้เนี่ย ไม่ล็อกประตู <laughs> ไหนดูซิใครเข้ามา อ้าว ผีหลอกหรือเปล่าเนี่ย ไม่เห็นมีใครเลย <laughs> ผีหลอกคนแล้วทุกคน โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าความหิวของผมมันจะเริ่มมากขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเราต้องการกินอะไรสักหน่อยนะฮะ ผมจะกินนมแล้วกันนะครับ เป็น 77% นะฮะ ส่วนความสนุกนี่เราต้องเพิ่มให้มันเต็มก่อนนะฮะ หลักการการเป็นยูทูบเบอร์ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไร ต้องมีความสนุกนะฮะ ถ้าไม่สนุกมันก็จะทำคลิปไม่ดีนั่นเองนะฮะ กดมาเลย แล้วก็อะไรเนี่ย your channel นะฮะ delete the main comment the mean comment นะครับ ก็คือเราสามารถลบพวกคอมเมนต์ที่ไม่ดีออกได้นั่นเองนะครับ ไอ้ Murderer ต่อนะฮะ โอเคทำการ record ไปเลย L D K L J D A F นะครับ เรียบร้อยนะฮะ เราสามารถอัดวิดีโอเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ต่อไปก็เข้าสู่การตัดต่อนั่นเองนะฮะ การตัดต่อก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะฮะ ในการกะระยะให้มันอยู่ในพอดีนั่นเองนะฮะ ความพอดีตรงกลางนี่มันยากอยู่นะ เดี๋ยวขอเบี่ยงซ้ายอ๊บไม่ <laughs> ไม่ถึงกลางอ่ะไวไปไวไป เอาใหม่ ให้มันเด้งมา เด้งมาเลย นี่ไง 95.1% นะฮะ อีกนิดนึง เด้งมาเลย เด้งมาเลย นี่ เกินไปนิดนึงนะฮะ โอเค ก็ถือว่าได้อยู่ที่ 86% นะฮะ ถือว่าแย่กว่าเดิมซะอีกนะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร กดอัปโหลดนะฮะ เราเป็น YouTube มือใหม่นะฮะ ต้องทำใจนิดนึงนะฮะ อาจจะทำไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นั่นเองนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ผมคิดว่าผมขอพักผ่อนสักหน่อยแล้วกันนะฮะ พักผ่อนหย่อนใจ งีบสักนิดนึง แล้วก็ลุกขึ้นมานะครับ ว่าแต่เธอเป็นใครเนี่ย เธอเข้ามาในบ้านของฉันได้ยังไง ฮัลโหล แล้วเธอก็ออกไปอย่างหน้าตาเฉย <laughs> โอเค คลิปนี้เราได้มา 1,499 ซับนั่นเองนะฮะ ก็บวกเป็น 2,567 ซับแล้วนั่นเอง โคตรไวนะฮะ <laughs> ผมยังทำไม่ได้ไม่ไวขนาดนี้เลยนะฮะ โอเค ยอด sub ผมยังค้างเติ่งอยู่ที่เท่าไหร่ 3,000 กว่า sub เอง <laughs> โอเค ทีนี้เราก็ไปทำการกินข้าวหน่อยนึงแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าเราจะหิวกระหายเหลือเกินนะครับ เบอร์ชีตนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะขอออกไปดูด้านนอกหน่อยนะฮะ ด้านนอกน่าจะมีร้านค้าที่ให้เราสามารถซื้อไอ้เจ้าโทรศัพท์นี้ได้นะฮะ ผมเห็นแวบๆนั่นเอง ไหนลองกดไปพูดคุยหน่อย โย่ มีอะไร คุณเขาอ่านชื่อเราไม่ถูกนะฮะ <laughs> ผมก็อ่านไม่ถูกเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ก็ไปกดต่อไปนะฮะ งานของฉันจะขายโทรศัพท์ก็คือคนนี้คือคนขายโทรศัพท์นั่นเอง นั่นอะไรนะ นายอยากได้อันนึงด้วยเหรอ ใช่แล้วล่ะ ฟังนะเด็กน้อยโทรศัพท์มักจะไม่ฟรี แต่ฉันจะให้โทรศัพท์ฟรีเมื่อคุณเข้าถึงสมาชิก 50K นั่นเอง ก็คือ 50,000 มันไม่ใช่โทรศัพท์ที่ดีที่สุด แต่ฉันจะให้โทรศัพท์ที่ดีกว่าแก่คุณ ในฐานะผู้ชมวิดีโอของคุณเติบโตขึ้น เฮ้ย เราจะมีสปอนเซอร์แล้วเว้ย มีโทรศัพท์มาลอง vlog กันหน่อยนะฮะ vlog นะฮะ ไม่ใช่ vlog <laughs> ช่วยให้คุณนะครับ ได้รับเงินสดและสมาชิกและแม้กระทั่งเหรียญอัญมณีนะฮะ โชคดีนะไอ้หนู โอเคครับผม ได้เลยลุง เดี๋ยวผมจะไปหา 50,000 ซับมา เพื่อที่จะได้โทรศัพท์ของลุงนั่นเองเนี่ย อันดับแรกนะ ผมขอเข้าไปดูที่อัปเกรดหน่อย มีเกมใหม่ให้เล่นหรือเปล่า เล่นเกมเดิมคนดูก็คงจะเบื่อนะฮะ ไปดูหน่อย ตรงนี้มีแต่คอมพิวเตอร์ทั้งนั้นเลยนี่นะ มีขายเกมหรือเปล่าเอ่ย วิ่งได้ไหม โอเค วิ่งได้นะฮะ กดชิปเพื่อวิ่งได้นะครับ ไหนดูหน่อยซิ มีเกมขายไหมเอ่ย ไม่มีเกมเลย <laughs> ไม่มีเกมขายเลยนะฮะทุกคน มีแต่เครื่องเกมแต่ไม่มีแผ่นเกม ผมจะไปซื้อแผ่นเกมที่ไหนเนี่ย โอเค ไม่มีแผ่นเกมนะฮะ เดี๋ยวอันนี้อะไร ใช่แผ่นเกมหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ มันคือคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ ตอนนี้ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะฮะ ในฐานะยูทูบเบอร์ ผมคิดว่า ถ้าจะให้ดีผมดูตรงร้านค้าตรงนี้ดีกว่านะฮะ โอ้โห Robux ล้วนๆเลยนะฮะ VIP 999 Robux นะฮะ อันนี้เราไม่สนนะฮะ เราไปดูตรงอื่นๆ อันนี้ก็ไม่ใช่นะฮะ อัญมณีนะฮะ อันนี้น่าจะไม่ใช่ร้านค้าที่เอาไว้ซื้อพวกเกมอะไร มันน่าจะเป็นสำหรับการเติมนะฮะ โอเค เราไปดูร้านค้าที่สามารถขายเกมให้เราดีกว่า ไปตะเวนหาหน่อย อยู่ตรงไหนเอ่ย มีไหมเอ่ยเนี่ย <laughs> ร้าน game center ไม่มีเหรอ อันนี้ก็คืออะไรเนี่ย โฆษณาอย่างนั้นเหรอ ไม่มีใครติดหรอกนะ <laughs> โอเค ไม่มีร้านสำหรับขายเกมอย่างนั้นเหรอ ไม่มีเลย <laughs> โอเค แต่ตรงนี้คืออะไร 14 นาทีนะฮะ ไม่แน่ใจว่าคืออะไร แต่ว่าตรงนี้สามารถกดได้นะครับ ซึ่ง อ๋อ มันจะเป็นการลงดันนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าลงดันได้ยังไง ไปเล่นเกมเหรอ หรือว่าอะไรสักอย่าง ผมไม่แน่ใจนะฮะ เกมยูทูบเบอร์ไม่น่าสู้กันได้นะ โอเค หรือว่า Youtuber fighting อย่างนี้เหรอ <laughs> ผมว่าก็ไม่น่าใช่นะ ไหนขึ้นไปดูตรงนี้หน่อยคืออะไร โอ้ มีเครื่องบินด้วยนะฮะ รู้สึกว่าจะเป็นลานเครื่องบิน แต่เราก็เข้าไปไม่ได้นะฮะ โดนจำกัดไว้นั่นเองนะครับ ตรงนี้มี UFO ด้วย เฮ้ย UFO มาดู YouTube เหรอ <laughs> UFO ทำอะไร ผมเข้าไปตรงนี้ได้ไหม เข้าไม่ได้ ไม่ทำอะไรไม่ได้นะฮะ เป็นแค่เอฟเฟกต์เฉยๆ รู้สึกว่าร้านเกมจะยังไม่มี แต่ว่าตรงนี้มีสตูดิโอคืออะไร เข้าไปดูหน่อยสิ เข้าได้ไหม เข้าไม่ได้นะฮะ ไม่ยอมให้ผมเข้า เดี๋ยวลองตอบโต้หน่อย เมื่อคุณมี1ช่อง เพื่อเริ่มช่องใหม่ คุณต้องการ 10 billion นะฮะ ไม่ ผมยังไม่มีช่องขนาดนั้น ถ้าผมมีช่องขนาดนั้น ผมจะเริ่มใหม่ทำไม <laughs> ใช่ไหมล่ะ โอเค รับเพิ่มฟรีนะฮะ อันนี้คือรับเพิ่มฟรีอะไร เรียกร้องรางวัลของคุณนะฮะ 5 ล้าน M การอ้างอิง ไหนดูไฟมันคืออะไรนะฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ผมไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นเลย นายโกหกกันหรือเปล่าเนี่ย มันคืออะไร อ๋อ เดี๋ยว เมื่อกี้เขาให้ผมกดอะไรนะ เคลมนะฮะ เดี๋ยวผมขอ มันต้องใส่ user name เหรอ enter user name user name ผมคืออะไร V E Q P นะครับ แล้วก็อะไรต่อ B F Y แล้วก็ Z นั่นเองนะครับ ไม่ใช่ผมกด B ไม่ใช่หรอ B V มาได้ไง <laughs> เรียกร้องนะฮะ your อะไรเนี่ย 5 นาทีนะครับ โอเค คูณ 1.5 วิวนั่นเอง ก็คือน่าจะเป็น x ไอคูณ 1.5 นั่นเองนะฮะ คล้ายๆ x2 ของพวก Mastery อะไรต่างๆ นั่นเอง ตอนนี้รู้สึกว่าผมจะยังไม่เจอนะฮะสำหรับการที่เราจะไปทำการซื้อเกมใหม่ เดี๋ยวต้องเล่นต่อไป ใช่สิ ซื้อเกมใหม่มันจะอยู่ในตรงนี้เลยนี่นะ ผมลืมไปได้ไง 10K นี่นะฮะ โอเคนะฮะ เข้าใจละ ตอนนี้ผมมีตังค์ไม่พอนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้ในตึกมันมีอะไรให้เราสร้างนอกจากเตียงนอนอีกนะฮะ ดูหน่อยซิ มีอะไรอีกไหมเอ่ย อัปเกรด อัปเกรดคืออะไร เราเตอร์นะฮะ เดี๋ยวผมขอเอาเราเตอร์มาวางไว้ ในนี้เลยได้ไหมขออัปเกรดเลย โอเค ต้องการอัปเกรดเราเตอร์ ได้ปะ วางต้องวางไว้ตรงไหนวางไว้ตรงนี้ปะ โอเค วางไว้ตรงนี้เลยนะฮะ เราเตอร์ของเรานะ ทีนี้ผมสามารถ โอเค ทำการ record ได้อย่าง สบายใจนะฮะ กดอัดวิดีโอไปเลยแล้วก็ทำการอัดนะฮะ เหลืออยู่ 3 4 2 1 นั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะฮะ อัดวิดีโอเสร็จนะฮะ มาดูกันว่ารอบนี้ผมจะทำได้ดีกว่ารอบที่แล้วหรือเปล่านะฮะ โอเค มาเลย เยื้องซ้ายมาหน่อย กดเรียบร้อยนะฮะ 98.5% นะฮะ เกือบ 100% เลยทีเดียวนะฮะ มาใช้สมาธินิดนึงนะฮะ เยื้องซ้ายมาเรียบร้อย โอ้โห เกินนะฮะ ไม่ทันนะฮะ กดไม่ทัน เยื้องซ้ายมา เยื้องซ้ายมา วึบ 90% ไม่ดีเลยนะฮะ แต่ว่าก็ดีกว่าครั้งที่แล้วนะฮะ ได้ 89% เลยนะครับ อัปโหลดและเผยแพร่ไปเลย ดูหน่อยซิความเร็วเร็วขึ้นหรือเปล่า ทำไมรู้สึกไม่แตกต่างเลย เจ้าเราเตอร์นี่ช่วยอะไรเนี่ย <laughs> ทำไมรู้สึกไม่แตกต่างอะไรเลย ไม่ใช่ว่าเน็ตต้องเร็วขึ้นกว่านี้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย คนเข้าดูเป็นหมื่นเลยเหรอ ตอนนี้คน sub โอ้โห พุ่งอย่างรวดเร็ว ตังก็ได้เยอะนะฮะ 2,500 เลยนะฮะ แล้วก็ได้เกมมาด้วย 8 แล้วก็มีคนเข้าดู 26,000 วิวเลยนะฮะ โคตรเยอะ เดี๋ยวเข้าไปดูอีกรอบนะ ตอนนี้ยังไม่มีแนวโน้มอะไรให้ผมดูนะ แต่ตอนเนี้ยความสนุกของเรามันลดลงแล้ว เราต้องทำการนะฮะ เพิ่มเกรดความสนุกก่อนนะฮะ โอเค เพิ่มไปเลยนะฮะ Reference 2 นาที นี่คืออะไรไม่แน่ใจนะฮะ Gift อ๋อ มันก็คือตัวคูณ 1.5 นั่นเองที่เรารับมาเมื่อกี้นะฮะ มันเหลืออยู่ 2 นาทีนั่นเองที่มันจะหมดลง เดี๋ยวขอทำการ กินอาหารหน่อยแล้วกันนะฮะ ทำ YouTube มาเหนื่อยๆ ขอแพนเค้กแล้วกัน แพนเค้กน่าจะเป็นอะไรที่ ดีนะฮะที่สุดในจังหวะนี้นะฮะ มาเรามาทำการนะฮะ อัดต่อเพื่อที่เราจะ ได้เกมใหม่ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ครั้งนี้ไม่อัดแล้วกัน ขอเป็น live stream แทนนะฮะ ไหนๆแล้วก็มีเราเตอร์ใหม่แล้วนะฮะ ขอไลฟ์เลยนะครับ โอเค ได้ตังค์หรือยัง0 บาทนะฮะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรระเบิดนะฮะ เราต้องระวังด้วยนี่นะ ระเบิดมัน funny นะฮะ <laughs> โอเค มันมีให้เราระวังด้วยนะฮะ stream มันยากกว่า record อีกนะฮะ ดูดิ มีระเบิดด้วย อย่าไปโกรธนะฮะ ระเบิดนี่น่าจะทำให้ อารมณ์คุณภาพของคนนี่ลดลงเลยนะฮะ Happy Comment นะฮะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เขาให้เราเลือกอะไร ผมไม่ได้อ่านหมดเลย ทำไมมันลดลงนะฮะ อ๊บเดี๋ยวเมื่อกี้อะไร แชทนะฮะ เขาพิมพ์อะไรมาไม่รู้นะฮะเนี่ยมันอ่านไม่ออกนะฮะ make a choice อ๋อเราไม่สามารถ เลือกได้นะฮะเราต้องกดแบบเดาๆไปใช่ปะ มันจะดีจะร้ายก็ <laughs> ไม่แน่ใจนั่นเองนะฮะโอเค ตอนนี้มีคนดูอยู่ที่ 429 คนนั่นเองนะฮะ live stream ของเราก็ถือว่า โอเค make a joke นะฮะ เราโจ๊กทำไมเราโจ๊กทำไมคนถึง dislike <laughs> ไม่ชอบเรื่องตลกกันเหรอ ฮัลโหล โอเคไม่เป็นไร432นะฮะ เรื่อยๆเลยแล้วก็อะไรเนี่ย True Will นะฮะ เอาอะไรดี ผมเลือกอันนี้แล้วกันนะฮะโอเคเลือกถูกนะฮะแต่ตอนนี้มีคอมเมนต์ระเบิดเต็มไปหมดเลย โอ้โหไม่ได้ไม่ได้อันตรายมากเลย โอเคทำการกดนะฮะกด D กดไปเรื่อยๆเลยนะฮะ กด K กด L กด D กด K กด G กด D เรียบร้อยนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวต้องขอลาทุกคน ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะโอเค รู้สึกว่าลิ้นจะพันกันแล้ว live stream สดเรา stop ตอนนี้เลยนะฮะโอเคประมาณนี้ เกม The Moon Rider 2 เรา live stream มาได้6ดอลลาร์นั่นเองนะฮะ โอเคก็ ถือว่า live stream ครั้งแรกของเราจบเราก็ทำการนะฮะนอนต่อเลย นอนไปเลยเพื่อน นอนเพื่อเพิ่มพลังของเรานะฮะโอเค แล้วก็ลุกขึ้นมาเถอะเพื่อน <laughs> มันเต็มแล้วอ่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่า candy ไอ้คุกกี้ตรงนี้มันทำอะไรได้นะฮะ ไปดูรางวัลกันหน่อยรางวัลมี ให้เราเลือกอะไรไหมไม่มีนะฮะ ตอนนี้เรามี 5,000 sub แล้วนั่นเอง ผมจะมุ่งไปสู่ 10,000 sub นะฮะเดี๋ยวผมขอทำการ record อีกรอบแล้วกันนะฮะก็คือการบันทึกนะฮะ มาเลยบันทึกนะฮะ ทำงานนะฮะ ฉลาดนะฮะ <laughs> โอเค เขาบอกว่าผมฉลาดเลยนะฮะอ้าวเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณแตกนะฮะเชื่อมต่อสายนะฮะ จบแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะต้องคิดหน่อยนะฮะ มันแบบนี้ได้ไหม มันสามารถเอาคุยกันได้ปะได้อยู่นะฮะผมนึกว่าต้องมีการแก้ปัญหาซะอีกแบบนี้เลยเหรอ โอเคได้นะฮะ มาเลย เราทำการ มาเสี่ยงทายนะฮะทำการใช้ความแม่นยำของเรา ปึ๊บนี่ไง 98.3% นะฮะ เดี๋ยวนะมาเลย อีกนิดนึงนะฮะ เหยืองซ้ายไปหน่อย แล้วก็ทำการย่าโอ้โห 70% นะฮะยากอยู่นะอะไรแบบนี้นะฮะ มาเลย มาเราเอาอยู่ตรงกลางทีนี้ด้านขวาหน่อยโอเค 97 นะฮะ ได้ 87% นั่นเองนะฮะอัปโหลดและเผยแพร่ไปเลย เราจะมุ่งสู่ 10,000 ซับนั่นเองนะฮะโอเค ก็ ถือว่า อัปโหลดรวดเร็วนะฮะ เดี๋ยวผมขอดูที่เดี๋ยวนี้ไม่น่าเกี่ยว ตอนนี้เราได้คนติดตามมาเท่าไหร่ เดี๋ยวดูซิรอบนี้ โอ้โห พุ่งอย่างเร็วนะฮะ ตอนนี้ได้ 2,900 นะฮะ และยอดวิวก็จะอยู่ที่ 16,000 วิวนั่นเองนะครับ ใกล้แล้วนะฮะ นิดนึงนะฮะ อีกหนึ่งคลิปก็น่าจะถึง 10,000 sub นั่นเองนะฮะ ไปเลย เราจะเป็นยูทูบเบอร์10,000 sub ให้ได้เลยใน EP นี้นะฮะ และ EP หน้าเราจะมุ่งสู่ยูทูบเบอร์ 100,000 sub นั่นเองนะฮะ เฟิบนะฮะ มาเลย กดเลยไหม ต้องรอนิดนึง ยึบ นี่ไง 9.56 นะฮะ โอเค มา เยื้องมา เรียบร้อยนะฮะ 99.5 นึกว่าจะ100ซะอีกนะฮะ <laughs> ยากอยู่นะ 100% เนี่ย มา เยื้องมา เยื้องมา เฮ้ย ทำไมมันเร็วขึ้นวะเนี่ย รู้สึกตาลายแล้ว ปึ๊บ 72% เสียดายนะฮะ เมื่อกี้น่าจะดีแล้วเชียว ครั้งสุดท้ายไม่ค่อยดีเลยนะฮะ มันเร็วเกิน โอเคนะฮะ ทำการอัปโหลดอย่างรวดเร็วนะฮะ เน็ตเร็วมากเลย โอเค มาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่นะฮะ รอบนี้ จะถึง 10,000 เลยหรือเปล่านะฮะ ยอดซับไม่ค่อยขึ้นเลยนะฮะ <laughs> อาจจะไม่ถึงก็เป็นไปได้นะฮะ เอ้ย 10,000 ซับแล้วนั่นเองนะฮะ ตอนนี้นะฮะ เรากลายเป็นยูทูบเบอร์10,000 ซับแล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะฮะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ถือว่า เป้าหมายสำเร็จแล้ว ผมเป็นยูทูบเบอร์ 10,000 ซับแล้วนั่นเองนะฮะ ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าเกิดว่าติดใจก็อย่าลืมติดตามให้ผมด้วยนะครับ